สวัสดีชาวสังกะสีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเมนูพื้นบ้านทำง่ายๆ มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ กับเมนูแกงผักเสี้ยวใส่ป่นปลาย่าง เมนูประจำท้องถิ่นของคนภาคเหนือนะครับ ส่วนขั้นตอนและวิธีทำนั้นจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ผมขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสังกะสีด้วยนะครับ ผักเสี้ยว ไม้ตระกูลชงโคและกาหลง ชาวเหนือนิยมนำยอดอ่อนมารับประทาน ผักเสี้ยวมีคุณสมบัติในการรักษาอาการไอ และแผลในกระเพาะอาหารครับ และยังมีฤทธิ์ในการช่วยรักษาอาการไข้ได้อีกด้วยนะครับ และส่วนที่เราจะนำมาแกงกับป่นปลาย่างเนี่ยนะครับ เราจะเลือกใช้ยอดอ่อนของผักเสี้ยว หรือใบอ่อนเท่านั้นนะครับ เมื่อเราได้ยอดอ่อนของผักเสี้ยวที่เก็บมาได้แล้วนะครับ ก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดครับ ทำการก่อเตาถ่านเตรียมไว้นะครับ ครั้งนี้เราจะใช้เตาถ่านในการปรุงรสของแกงผักเสี้ยวใส่ป่นปลาย่างนะครับ หลังจากนั้นตั้งหม้อน้ำแกงเตรียมไว้ให้เดือดครับ ไม่รีรอหันมาแกะปลาย่างลงในครก ทำการตำให้ละเอียดจนปลาย่างป่นเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากตำเนื้อปลาย่างจนป่นละเอียดแล้ว เติมพริกแกงแดงลงไปครับ ทำการโขลกพริกแกงแดงกับเนื้อปลาย่างป่นให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันครับ หลังจากนั้นนำสิ่งที่เราโขลกไว้ลงมาใส่หม้อแกงครับ และตามด้วยเคล็ดลับความอร่อยน้ำล้างครกนั่นเองครับ พอน้ำแกงเดือดนะครับ เริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสองทัพพี ไม่รีรอเติมต่อปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกสองทัพพีด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเติมเนื้อปลาลงไปสักหน่อย ที่บ้านเลือกใช้ปลาซิวตัวเล็กๆที่หามาได้ครับ ตามต่อด้วยยอดผักเสี้ยวอ่อนที่เราเก็บมาได้และล้างน้ำให้สะอาดลงในหม้อแกงเลยครับ เพิ่มความหอมของแกงหม้อนี้ด้วยยอดชะอมอ่อนๆใส่ลงไปเลยครับ ตบท้ายด้วยมะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นๆ เพิ่มรสหวานอมเปรี้ยวให้กับน้ำแกงครับ เสร็จแล้วปิดฝาทิ้งไว้สักครู่เพื่อให้ทุกอย่างสุกไปพร้อมกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ แกงผักเสี้ยวใส่ป่นปลาย่าง เมนูอาหารพื้นเมืองของคนภาคเหนือนะครับ รสชาติของผักเสี้ยวเมื่อแกงเสร็จแล้วจะมีรสชาติหวานมันคล้ายๆกับยอดผักหวานครับ เมนูง่ายๆแต่หลากหลายคุณประโยชน์เมนูนี้ หากบ้านใครมีต้นชงโค กาหลง หรือที่บางคนเรียกว่าผักเสี้ยว ก็ลองหามาทำรับประทานกันได้นะครับ